สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้ผมจะไปหาคุณยายนะครับผมคุณยายคนสุดท้องนะครับผมไปหาคุณยายกันนะครับผมโอเคเราไปกัน นะครับผม บ้านคุณยายนะครับบ้านคุณยาย นี่เรามาถึงแล้วนะครับ ยาย นี่คือแบบคุณยายแท้ๆเลยนะครับผมคุณย่าหรือว่าคุณยายนะครับผมนี่ก็คุณตานะครับก็คือ คุณยายคุณย่าเนี่ยเป็นพี่น้องกับแม่ของพ่อนะครับผมเป็นคนสุดท้องนะครับผม
บาพี
ว้า
บาพีบาพีบาละก็อยู่
คือ
ปลาจะบลูอ๋อ blue เนี่ยใช่ไหม
အမြအမြ
เอ้ ไปก่อ เก นี่ว่าละว่าละเวว่าละเตาตายละสู้สาไปก่อ มาแล้ว เนี่ย
นี่เราได้มาเจอคุณยายแท้ๆสักทีนะครับผมคือผมไม่เคยได้กราบ คุณย่าหรือว่าคุณยายนะฮะผมไม่เคยกราบเลยที่ผมได้เคยเจอสมัยเด็กๆคือ เป็นแม่ของพ่อนะผมไม่เคยกราบเลยก็เลยมีโอกาสได้มากราบคนสุดท้องนะครับผม
แต่ที่ตุกละวะนะ มีวันตามบาตามบาอ๋อ
ผมก็มีแบบ
เดี๋ยวเรายังเนี้ยก็จะ
ป่าเพียป้อที่ว่านั่นเราป่าวไม่ให้เราว่าดิ
เดี๋ยวได้บอกว่าที่ไหน
ไม่ให้เราว่าดิว่าเราเด็กที่บ้านน่ะบ้าเพีย
ที่บ้านบ้าน
นี่ดิเจ้านี่
เป็นไม่ซีเดี๋ยวไปที่บ้าน
ดาเกหมอแล้วก็ซีเดบาเปิด
นั่นแหละดู นมัวตาโปย
ฮะ
นมัววอลุ
เมื่อก็ไม่ยอ ไม่ยอ
เลยเลย
แหละ
เออ
โอ้แหละ
กูด้วย
อ๋อเดี๋ยว คุณป้า อ๋อ อันนี้นี่
ไอ้ มึงอ่ะ
อ๋อมืออา
ตี
อ๋ออันนี้คือคุณยาย
ไอ้
พี่หยา
มึงอ่ะ
เล่นถามว่าไงเนี่ย
เออ
พี่อ๋อมืออา
พี่ป้าป่ะ
อ๋อมือป้า
นะมึงอ่ะเดี๋ยวป่วย
นะ ป้า น้าหรือป้านะ นี่คือครอบครัวน่ารักมากครับ นี่นะ พี่นันนี่จะลีแหละพี่
นุ้ยชีเล่
นุ้ยชีจะหรอ
นุ้ยชีเย่นี่
นุ้ยชีเยนี่75 ปีบริบูรณ์จ้า ว่าพี่ยแฮ่เลยได้ยแฮ่กี่เท่าเดี๋ยวตาขี้เดียเออเปลือกบักกุนโก
เดี๋ยว
ที่เเดี๋ยวเราตัดสินนะมีว่าที่เดี๋ยวเราตัดตัวพี่
<laughs> วันนั้นเวน่าจะรู้นอมีจีบ
โอ้ยแต่ไอ้ตากุ้ยนะพี่นะ
จัด
ไม่ที่ว่าเราแต่เจ็บบ้าน
นี่แหละพี่นั่นก็เลยละหาเลยโอ้บ้า
เดี๋ยวไปเลยบ้า
เนี่ยใต้
เดี๋ยว
น้องบอกบัดเดียว
เดี๋ยวเล่นเป้าก่อนเดี๋ยวไปเลยบ้า
อ๋อ
ไปเลยเลยเบกเลย
นี่จะบอกให้จมูกนี่เหมือนยายเป๊ะนะเหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนยายปลาอโมเนี่ย
อ๋อ
นั่นดิเราก็แต่มิซานั่นดิมิซาเลยถ้าเกิดได้เหยียบบ้านน้องน้อยที่ไหน
เราจะโคบิน
นี่คุณยาย
ภาษาพวกเราหลอดแต่หลอดแต่ตัวเลย
รอวันรอเอ๊ะละ
เออละ
ว่าหลอดแต่บูหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลคุณยายกับคุณตานิดๆน้อยๆนะครับป้าเผือเอาไว้ได้เนาะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวป้าเดี๋ยวปูดูเวก็เดี๋ยวน้ำมือเดี๋ยวปฏิเดี๋ยวปูดูเดี๋ยวชาลีโอโมโอจิก็เดี๋ยวโอจิโอเคนะแต่ที่ตัวเบลน่ามีเลยเลลาโฮเลลาปลอ เดี๋ยวบักก็คือบักเคเลยนี่ก็จะโอจิโอเคโอโอโมโอจิก็
โอ้ดิพื้นอะดิบ้าเพื่อบ้าที่เดือดร้อน
ให้มาพิมพ์บอล
เดี๋ยวให้พื้นด้วยนะ พื้นเนาะ
เป็นยาพูเป็นยาปีโอจูดูว่าแกทูตายอเดี๋ยวปูเดี๋ยวเวเดี๋ยวโมเดี๋ยวปาโดี๋ยวโอจูคือที่พอเราเดี๋ยว
ไอ้ปฏิบัติเราแต่จะเดี๋ยวพอดีประตูมือสามมือ
มีแต่
ใช่
สาระก็ไม่เลื่อนป่าน่าจะกันไอ้ที่พอเห็นมาปฏิญญาบะไอ้ที่เรานี่เดี๋ยวเลิกอามาวันนี้ปฏิญญา
ก็คือคุณยายบอกว่าตอนพ่อหนุ่มๆเนี่ยไปได้เมียตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมรู้ทีนึงก็คือลงมานี่แล้วก็บอกว่ามีภรรยาแล้วมีภรรยาแล้วประมาณนี้
กีฬาเดโอชูเค
นี่เย่เดี๋ยวเลยที่กับโอ้โป๊ว่าเลยที่บ่าคือเดี๋ยวเลยที่ก็รอโอ้
ยา
ฮาวเลยมึงนอนเด้อ
เนี่ยหนูว่ามึงนอนเด้อเฮก็นึกนี่เดี๋ยวมึงนอน
คือมึงนอนเนี่ยบ้านนี่เลยนี่แหละพี่
ให้เราคือว่าที่
นี่บ้านหลิง
ให้เราคือว่า
อย่าให้เราเนี่ยโอ้เดี๋ยวมึงหลิงมึงไปเลยเนี่ยกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวจั่วโพกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลเดินกันเออมึงนอนเนาะกับที่นั่นเนี่ย
โอ้โดนดู
มีโอ้ดิบ้าด เดี๋ยวโมปั๊บเปียเกลดกล้ากล้ากล้า
I love you I love you là
ว่าเราคือเธอนุยเธอ
我来帮忙。
ตีเอาชูเคล
นี่เราพอกันนะแต่โอ้น้อง
เมจะตกเนี้ยมันบริ
我个来过了，
เดี๋ยวช่วงแต่มันพูดเลยก็มี
这还讲。
เดี๋ยวยึดเต้าเลยหลังเลยละ
เลยบ้าเพนกเลยดูก่อนนี่
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูกับเพื่อไอ้สิวิลาเตเลยก็ลี จะที่เลยแต่ได้
เลยลิ
แต่ได้มีมาได้แค่เธอดูบ้า
อ๋อนี่มือคุณยายนี่มันแบบ กระดูกมันพลิกนะครับผมมันพลิกมันก็เลยเป็นแบบนี้นานแล้วนะครับผมแต่ถ้าดึงแรงๆเนี่ยมันยังรู้สึกแบบเจ็บๆอยู่นะ
台湾老，我让
อันจะความ
老包也没啊啊，
อากี
他就干没的呀。
อ๋อ นิ้วก็งอนะครับผมไม่สามารถแบบ
来，
โอ้พี่อาชาย
อาเก
อ๋อ อันนี้คือแบบ มันก็ไม่ได้แล้วเนาะ มันก็เป็นอย่างนี้
那这一地方给谁来了？
เพราะว่าเส้นมัน
啊，我那个一个，我
ไม่ได้แล้ว
娘家我的。
จะว่าเราเล่นเลย
นี่แหละ แบบมาเจอคุณยายคุณตาคุณยายนี่ดีใจมากๆครับผมดีใจมากๆครับ ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายรูปกับคุณตาแล้วก็คุณยายเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็น้องชายนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ที่ผมมาก็คือแบบมาหาคุณตากับคุณยายนะครับผมก็ขอบดีใจมากๆที่ได้เจอคุณตาแล้วก็คุณยายนะครับผม ปีนตาคืออย่าง ตาคือเต้ๆอ๋อ บ่มีเมียอาหลับเราใหญ่ดิ บ่ออกเกี่ยวกับตาจีแล้วเนาะพื้นเนาะพื้นหนึ่งเต้นหนึ่งก็โอ้กดเลยอยู่ทบกันแล้วเนาะอ่ะจันนะพี่เนาะโอเคอะ
เกลก็
แกอะไรก็เนาะโอเคคุณตาคุณยายบอกว่าจะรอจนกว่าผมเนี่ยจะแต่งงานนะครับผมโอเค <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ จะนอนละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย